โฮมสเตย์ฉัตรนภาเสร็จแล้วจ้า 28 พฤษภาคม 2565 ฤกษ์งามยามดีแม่เบญกับป๊ายปายทำบุญโฮมสเตย์ โดยปายได้โพสต์รูปคู่แม่เบญพร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า รับสมัครคนทำสวน แม่บอกมาครับ และไลฟ์สดพิธีทำบุญและบายศรี พร้อมกับโพสต์รูปและแคปชั่นว่า CNP House ขอบคุณที่คอยสนับสนุนร้านเพลิน ซัพพอร์ตป๊ายปายโอริโอ ทำให้ประสบความสำเร็จไปอีกขั้น ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ เห็นแล้วต้องบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นมากจริงๆนะคะ แฟนคลับต่างกดหัวใจและคอมเมนต์มากมาย ขอให้กิจการรุ่งเรืองร่มเย็น ยินดีกับแม่เบญและปายด้วยนะ ทางเราขอร่วมแสดงความยินดี ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นของปายจ้า